เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะตัดเราลงช่องด้วยนะ แต่ว่าเห็นเราแวบๆแหละเราเป็นผี
อันยอง ให้ครูพูดอะไรอ่ะ
ฝากช่องเพื่อนกูหน่อย
อะไรนะ
ฝากช่องเพื่อนกูหน่อยไม่ช่องเพื่อนกู
ก็ฝากช่องกาด ภาคภูมิ
โอเค ไป เออ
หลังจากนี้ฮะจะมีการมอบคะแนนด้วย
อ๋อเขาทำกิจกรรมกันอยู่แล้วเรา
เรามั่ว
เราเราโม่กิจกรรมแล้วจังหวะนี้
A few moments later.
เรามาทำอะไรกันครับ
เอ่อเรามามั่วมามั่วครับ
มามั่วมามั่วกลุ่ม มั่วมั่วกลุ่มเขาแล้วเราก็ มาปัดฉิมด้วยกันมั่วกลุ่มโดยที่เราเข้ามาตอน
เข้ามาตอนที่เขากำลังมั่วๆกันอยู่อะไรวะ
อ่ะอย่าทำกิจกรรมอะไรอย่าถ่ายไปให้ดูนะครับทุกคน ว่าไปกูดิ
ว้า
Five minutes later.
เฮ้ย เล่นยังไงนะปอขออีกทีนึง
แมวมิกป่ากับแมว
มาเราได้อยู่กลุ่มสามนะครับทุกคนกิจกรรมน่าเล่นแต่เรามาสาย ดีจริงๆลูกโป่งไอเทล
ว่า
อธิบายดิ
ว่า
อธิบายดิเล่นยังไง
ใช้อะไรก็ได้ห้ามใช้มือห้ามอย่าโดนมือ
เออ
ตอนแรกพี่เขาบอกให้ไว้ตรงนี้แล้วก็เดินมา What What the fuck แล้วก็เดินมาติดตัวกันอะ
ติดตัวกัน
ดูน่าเกลียด
กูได้ตัวอธิบายแล้ว
เราอยู่ในช่อง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้โหน้อง ไม่หล่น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 ยังอยู่
เราอยู่ในช่องอะไร
ฮะ รามรามแบกกล้องครับโอ้ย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 
อย่าให้ลูกโป่งแตกนะเพื่อน
อยู่ไหนเรียนรอบเรียนรอบเรียนรอบวันอะไรอ่ะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
แล้วที่รอบละ
วันธรรมดา มาคนเดียวด้วยในห้องกู
มาเพื่อนอะไรนะ
ฮะ
มาเพื่อน
มาเพื่อนนะเพื่อนอยู่วันธรรมดากันนะวันอาทิตย์เขาไม่มา
ใช่แล้ว
ปั่นน้ำตาเลย
อันยอง ให้ครูพูดอะไรอ่ะ
ฝากช่องเพื่อนกูหน่อย
อะไรนะ
ฝากช่องเพื่อนกูหน่อยไม่ช่องเพื่อนกู
ก็ฝากช่องกาด ภาคภูมิ สวัสดีค่ะฝากช่องด้วยนะคะ ปิดกล้องค่ะ
Two thousand years later.
เขาจะให้เริ่มแบบว่าเราต่อแถวอะแล้วกระดาษมันจะแบบลูกปิงปองอะมันจะไหลแล้วก็ต่อไปเรื่อยไปเรื่อยจนไปถึงที่นั่น
เอ้ย ใจดิ
ลูกละเท่าไหร่นะ
ลูกละหมื่น
แล้วเมื่อกี้เท่าไหร่
เมื่อกี้เหรอ
หมื่นหนึ่งเหมือนกันแต่เขาบอกว่าถ้าหล่นห้าร้อยเราไม่หล่นเลยเนาะ
เออเราเราโป
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
What What the fuck แล้วเปิดโปรไปเลยกันวาร์ปหน่อยดิ
ฮะ
วาร์ป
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 A few minutes later.
แล้วเราจะได้สักกี่หมื่นดีครับ
เราน่าจะได้ประมาณสองล้าน เพราะว่าตานี้มันง่ายมาก ทีเดียวน่าจะผ่าน
ทีเดียวผ่านเลย
ให้มาต่อเพื่อน
กลุ่มอื่น
ต่อแถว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 อิ๊บถ่ายไว้เป็นที่ระทึก มาแล้ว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 
ตามหน่อยดังตามหน่อย
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจ๊ะไปแล้วไปแล้วย้ายที่ดิเฮียรอเฮียอะไรไรที่ย้ายที่ดิย้ายที่ no no
ใช่
เฮ้ยลูกตีดอเฮ้ย
รถติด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 
เออ
แล้วย้ายไปไหน
ไปแล้ว
โอ้มันไปไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว
ชิบหาย
เอาใหม่อีกรอบเหรอต่อไม่แล้ว
ไม่หล่นไม่หล่นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยพอแล้ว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 เฮ้ยเปิดโป เปิดโปเลยเมื่อกี้
สามสองหนึ่งไปแล้วครับ
ปล่อยไหลดิเหี้ยไอ้บีมเยอะไปอ้าหน่อยนี่นี่อ้าหน่อย
นี่เปิดโปรเหมือนคุณแล้วปะเนี่ย
ไม่หล่นไม่หล่นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเห็นไหมพอแล้ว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 
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ไม่มีใครเปิดโป ไม่มีการเปิดโปไม่มีการเปิดโป
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเห็นเลย เป็นไงบ้างครับ ไม่มีเปิดโปเลยไม่มีไม่มีไม่มี
One hour later.
การนับในแถวเรามีกี่คน ขอให้เป็นเลขคู่
สอง สามดิ
สาม
ว้าเอ็กเป็นขี้อีกแล้วอ่ะ
จับแถว
อย่างงี้นะตามแผนนะตามแผน
วันนี้นะเล่นเล่นเล่นกัน
เหมือนที่ซ้อมกันไว้โอเคปะเหมือนเหมือนที่ซ้อมกันไว้เหมือนเหมือนที่ซ้อมกันไว้
เหมือนที่ซ้อมกันไว้นะ
เล่นเหมือนที่ซ้อมกันไว้เล่นเหมือนที่ซ้อมกันไว้
วันนี้เดี๋ยวไปไหวเหี้ย
จับอยู่กูจับ X โอเค ห้ามจับคนเดิม
ห้ามจับคนเดิมกูจับมือนะครับ
ห้ามจับคนเดิมมึงจับกับกู
คนเดิม
รามมึงต้องจับกับทิวเอ็กอะมึงต้องจับ
จับจับกับกูอยู่เนี่ย
นี่ไง
เออว่ะอ่า
อ่า
ใส่เป๋าใส่เป๋า
เหน็บเหน็บไว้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 เออเหน็บไว้เหน็บไว้
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไอ้นิวจะแบบมือไอ้กา
จับใคร
ละไอ้
เออเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วกูว่าใกล้ใกล้ความเป็นจริงแล้ว
แล้วกูอ่ะ
ไอ้ไก่ก้มลงมาดิ
คืออะไรวะ
อ่ะ
คืออะไรวะ
สัมภาษณ์หน่อยวันนี้เป็นไง
เหนื่อย อย่ามาสัมภาษณ์กูเลยขอร้อง
ขอร้องแล้วเฮ้ย เซฟสัมภาษณ์หน่อยเป็นไง
ห่วย
โอ้น่ารักที่สุดเลยไม่ให้คุยกู พักกินข้าวพักกินข้าวครับ
กินข้าวครับ วันนี้เราจะมารีวิว Victory Bakery
เหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มเอ่อคิดสูตรได้เมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
อะไรกันครับเนี่ย
Five minutes later.
ติดละ
เฮ้ยมันมันทำไมทำให้มึงอ่ะ เพื่อนกูตอนไหนเฮ้ยเวลาเปิดชื่อช่องทำไงนะกูลืมแล้วกูดูอยู่
ยังไงก็ได้
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนะคะช่องครีมพาวุ่นวายค่ะ
สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะ
เราอยู่ปวสสองแล้วนะคะแล้ววันนี้เป็นวันเปิดฉิมค่ะและเราจบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเท่าเดี๋ยวมันจะมีชั้นเจ็ดด้วยนะคะเรากิจกรรมเล่นเกมกันจ้า
ไม่แล้วคือกล้องใครเอามาเล่นของเขา
เออเจ้าของเจ้าของช่องให้เล่นเจ้าของช่องเจ้าของช่องให้เล่น
ปรับหน้าด้วยปรับหน้ามึงปรับหน้าเข้าหาหน้า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็จะพบกับเราบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะตัดเราลงช่องด้วยนะแต่ว่าเห็นเราแวบๆแหละเราเป็นผี
ต้องตัดนะไม่ตัดไม่ได้นะรอดูอยู่ คลิปหนึ่งนาทีแล้ว
จริงเหรอเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาทัวร์ชั้นเจ็ดเดี๋ยวเราขึ้นไปอ้าวจะบ๊ายบาย
เบี้ยวให้กูดูด้วย มา ตอนนี้เขาให้เขียนใส่กระดาษอะไรก็ได้ ในกระดาษเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเขียนก่อนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ นะ
One hour later.
ติดอยู่ โอ้ย ยัง
ติดหลังเพื่อนครับติดหลังเพื่อน แต่ขอให้
ไหนอย่าเพิ่งนิ่งๆนิ่งๆ
อะไรว่ากิจ เป็นทีมเบื้องหลังนะเบื้องหลัง
จะมีนาย
เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
มาถึงเวลาผูกข้อไม้ข้อมือ น้ำตาไหลเลยจบแล้ว
อาจารย์จะได้ปวดหัวน้อยลงสักที
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เออน้ำตาไหลเลยครับ
ทำไม
ตะคริวแดกครับนั่งนานมาก
น้องฟ้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไง
บอกไม่ถูกบอกไม่ถูก
ตื้นตันตื้นตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เศร้าจะจบแล้วแล้วแบบจะจบแล้ว
ตอนไหนตอนไหน
ต่อน็อตถ้าถ้าเราอยากรู้จักไปตามพี่น็อต
เอ้ยอะไรอ่ะ
ว้าวเหรอตุ๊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 
ไปได้นะครับผมอยู่มกรุงเทพ
เฮ้ยเด็กนอนได้
เซนรู้สึกไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
จบแล้วจะต่อไหนต่อ
ก็อาจจะไปทำสวนที่สุพรรณหรือไม่ก็ทำงานแถวแถวกราฟิกแถวบ้านนี่แหละ
อ๋อ
นะครับ
ก็คือทำตามที่บอกเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณ
โอเคขอบคุณมากเซนเกมรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกแบบว่าจะขอไอจีคนหนึ่งมากเลย
A few moments later.
วันนี้ผมมารอบปวสแล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการนะครับ
เทอมหน้า
เทอมหน้าไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้ว
ไปอยู่มกรุงเทพแล้ว
ไปอยู่มกรุงเทพโอเค ขอให้รามประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียน การงานและการเขาเรียกอะไรนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นยูทูบเบอร์ ขอให้ช่องมีคน subscribe เยอะๆ นะลูกนะ
Yeah, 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 yeah.
อาจารย์ก็ไป sub แล้ว ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จนะลูกนะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา เจอกันที่มอกรุงเทพ
จริงเหรอ
เดี๋ยว
A few moments later.
มาอวยพรผมที
โอเค
ผมพร้อมแล้ว มาทุกวันแต่ไม่ได้มาเรียน
มาทุกวันแต่เวลาเรียนไม่มา
ไม่มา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 
มาแต่มาสายแต่เวลามาเลยโรงเรียนมาแต่เช้า งานล่าสุดส่งยัง
ส่งแล้วส่งแล้วส่งหมดแล้ว
อาทิตย์นี้สอบโปรเจกต์ส่งผ่านยัง
เสร็จแล้วผ่านแล้วหมดแล้ว
โอเคเฮงเฮงเฮง
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ครูอีกหนึ่งนะครับก็เราก็จะไปครับ
จิ๊บจะหมดเวลาแล้ว
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี
เนอะ ลาก่อนอ่ะลาก่อนบ๊ายบายไปเลย
ลาก่อนบ๊ายบาย
เราจะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หมดเวลาสนุก นะครับทุกคน หมดเวลาสนุกแล้วเพื่อนจริงแล้ว บ๊ายบายครับ
พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็
เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันไป
เพราะว่ามิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญการที่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดินได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปันกลายเป็นคำว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกัน
แม้ว่าวันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไปขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจ
เพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องคำว่ามิตรภาพคงอยู่ในสายเลือดหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทขอให้รู้ว่าจะยังเหมือนเดิม
เพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
ช่วงเวลาที่ดีฉันอยาก
มีเธออยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาไม่ดีขอให้รู้ว่าเธอยังมีฉัน ช่วงเวลาที่ดี ฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันเธอที่ยังสำคัญเสมอ
เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็
เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม
ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิมก็แค่เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือนเราคือเพื่อนกัน